คุณเคยสงสัยไหม วินาทีสุดท้ายของตำรวจและสุนัขคู่ใจจะเป็นอย่างไร ฝนตกหนักถนนเปียกแฉะเสียงหัวใจดังก้อง สุนัขคู่ใจพยายามปกป้องเจ้านายแม้ตัวเองแทบหมดแรง ทุกวินาทีคือการต่อสู้ ใครจะรอด ห้ามกระพริบตาเพราะเรื่องราวนี้จะทำให้คุณน้ำตาไหลและหัวใจเต้นแรงไปพร้อมกัน วินาทีสุดท้ายของอดีตตำรวจกับสุนัขตำรวจคู่ใจน้ำตาจะไหล ฝนโปรยลงมาหนัก ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟสีส้มจากเสาไฟริมทาง กลิ่นดินเปียกชื้นลอยเข้ามาในจมูก เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านซอกตึกเก่า พันตรีอดีตตำรวจยืนกุมบ่า บาดแผลสดทำให้เลือดอุ่นไหลซึมออกมา เขาหอบหายใจถี่ เสียงหัวใจเต้นแรงดังก้องในหู สุนัขตำรวจคู่ใจยืนเห่าเบาๆ ตาคมมองไปในความมืดข้างหน้า ขนบนหลังลุกชันราวกับสัมผัสถึงบางสิ่ง เสียงกรงเล็บขูดกับพื้นซีเมนต์ดังแกรกแกรกเงาดำขยับอยู่หลังตึก สายตาของเขาพยายามเพ่ง ความมืดบดบังจนแทบไม่เห็นรูปร่าง มีเพียงแสงฟ้าแลบวาบที่ทำให้เงานั้นปรากฏชั่วขณะ เสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นดังใกล้เข้ามา สุนัขคำรามต่ำในลำคอ ชายชราอดีตตำรวจยกปืนขึ้นช้าๆ มือสั่นเพราะความเจ็บปวดและความหวาดหวั่น กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นฝนอบอวล อากาศเย็นจนรู้สึกเหมือนกระดูกแข็งตัว สายฝนไหลเข้าตาทำให้การมองเห็นเลือนราง เขายกแขนเสื้อเช็ดแต่ดวงตายังคงพร่ามัว เสียงฝีเท้าเงียบลง บรรยากาศรอบตัวนิ่งจนผิดปกติ มีเพียงเสียงหอบหายใจของเขาและเสียงหายใจแรงของสุนัข ทุกสิ่งราวกับหยุดนิ่งรอวินาทีที่ไม่อาจคาดเดา แล้วทันใด เสียงโลหะกระทบพื้นก็ดังขึ้น วินาทีนั้นหัวใจของเขาเหมือนหล่นวูบ สุนัขคู่ใจกระโจนออกไปข้างหน้าในทันที เสียงปืนแตกก้องสะท้อนในอากาศเปียกฝน แสงไฟจากกระบอกปืนวาบขึ้น เลือดอุ่นกระเด็นกระทบใบหน้าอดีตตำรวจ เขาตะโกนชื่อของสุนัขสุดเสียง ร่างของมันล้มลงตรงหน้าเขา ดวงตายังเบิกกว้าง แววตานั้นเต็มไปด้วยความภักดี หัวใจของเขาแตกสลายลงในเสี้ยววินาที มือของอดีตตำรวจสั่นระริก เขาคลานเข้าไปหาร่างสุนัขคู่ใจ เสียงฝนยังคงซัดใส่พื้นถนน หยดน้ำไหลรวมกับเลือดจนกลายเป็นแอ่งสีแดง เขากดมือแน่นลงบนบาดแผลของมัน เลือดอุ่นทะลักออกมาระหว่างนิ้ว สุนัขหอบหายใจแรง ลมหายใจสั้นลงทีละน้อย แสงฟ้าแลบสว่างขึ้น เผยให้เห็นเงาคนถือปืนยืนอยู่ไม่ไกล ใบหน้านั้นเย็นชาไร้อารมณ์ สายตาคมกริบราวกับนักล่า อดีตตำรวจยกปืนขึ้นเล็ง แต่แรงในร่างกายกำลังจะหมด นิ้วที่กดไกสั่น เสียงหัวใจดังก้องในขมับเหมือนกลองรัว เสียงเห่าของสุนัขดังขึ้นอีกครั้ง แม้ร่างกายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง มันพยายามลุกขึ้นยืน ขาสั่นระริกแต่ดวงตายังคงจ้องศัตรู ลมแรงพัดกระแทกจนสายฝนสาดเข้าหน้า เขาหยีตาแน่น ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุน โลกเหมือนกำลังจางหาย เสียงฝีเท้าของคนร้ายใกล้เข้ามาทีละก้าว แต่ละก้าวหนักหน่วงเหมือนค้อนกระแทกพื้น เสียงปืนในมือมันดังขึ้นอีกนัด กระสุนเจาะทะลุเสาไฟด้านหลังจนประกายไฟแตกกระจาย แสงไฟวูบวาบสะท้อนเงาคลุมทั้งถนน สุนัขตำรวจกระโจนสุดแรงอีกครั้ง เสียงกระแทกก้องสนั่น ร่างทั้งสองกลิ้งลงกับพื้นซีเมนต์ที่เปียกฝน อดีตตำรวจพยายามตะโกน แต่เสียงออกมาเพียงแค่กระซิบแผ่ว สายตาของเขาพร่ามัว ได้ยินเพียงเสียงครางของสุนัขคู่ใจ กลิ่นดินและกลิ่นควันดินปืนคละเคล้า อากาศหนักอึ้งเหมือนกดทับร่างกาย มือที่กำปืนเริ่มหมดแรง ปืนหลุดร่วงกระแทกพื้นดังแกร่ง ในวินาทีนั้นเขาเห็นเพียงภาพความทรงจำ วันที่เขารับสุนัขตัวนี้มาตั้งแต่ยังเล็ก ภาพการฝึกการวิ่งเคียงข้าง เสียงหัวเราะในวันที่ยังมีชีวิตที่สงบ น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลผสมกับสายฝนจนแยกไม่ออก ดวงตาของสุนัขยังคงมองมาที่เขา เหมือนบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้ เสียงปืนอีกนัดดังขึ้น ทุกสิ่งสะท้อนก้องในความมืด ร่างกายของเขาสั่นไหว หัวใจเต้นแรงครั้งสุดท้ายก่อนจะวูบลงสู่ความเงียบงัน เสียงทุกอย่างค่อยๆจางหาย ราวกับโลกกำลังถูกกลืนเข้าไปในความมืด แต่ทันใดนั้นสัมผัสอุ่นที่แขนของเขาทำให้ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ลิ้นสากของสุนัขคู่ใจเลียเบาๆที่มือเต็มไปด้วยเลือด ดวงตาของมันยังไม่ยอมปิด แววตาเต็มไปด้วยความห่วงใย ราวกับกำลังบอกว่าเขาต้องลุกขึ้น แม้จะเป็นวินาทีสุดท้ายก็ตาม อดีตตำรวจพยายามขยับร่าง กล้ามเนื้อที่อ่อนแรงกลับปวดร้าวรุนแรง เลือดที่เสียไปมากทำให้ภาพตรงหน้าเบลอ แต่เขายังคงกัดฟันลุกขึ้นพิงกำแพงที่เปียกฝน เสียงคนร้ายเดินย่ำเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระแทกกับน้ำขังดังซ่า ใบหน้าของมันเผยออกมาใต้แสงไฟที่กระพริบ แววตาเย็นชาหนักแน่นไปด้วยความเกลียดชัง มันยกปืนขึ้นชี้ตรงมาที่หัวเขา ความเงียบปกคลุมไปทั่วพื้นที่ เพียงเสียงหอบหายใจของสุนัขกับเสียงหัวใจเต้นแรง เหมือนเวลาหยุดนิ่งไม่ขยับไปข้างหน้า อดีตตำรวจจับมือบนพื้นอย่างสิ้นหวัง นิ้วสัมผัสเจอกับเศษโลหะเย็นเฉียบ มันคือปลอกกระสุนที่ยังอุ่นจากการยิงเมื่อครู่ เขากำมันแน่นราวกับยึดติดกับชีวิตครั้งสุดท้าย สุนัขคู่ใจพยายามยืนขึ้นอีกครั้ง แม้จะมีเลือดไหลนองเต็มพื้น เสียงคำรามต่ำดังออกมาอย่างดุดัน ร่างที่สั่นไหวค่อยๆขยับไปยืนขวางระหว่างเขากับศัตรู ดวงตาของอดีตตำรวจพร่ามัวจนแทบมองไม่เห็น แต่เงาร่างของสุนัขยังชัดเจนในความรู้สึก มันยืนนิ่งไม่ถอย พร้อมจะสละทุกสิ่งเพื่อปกป้องเขาจนวินาทีสุดท้าย คนร้ายหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะแห้งแล้งก้องท่ามกลางสายฝน ปืนยังคงเล็งไม่ไหวเอน ทุกวินาทีเต็มไปด้วยแรงกดดันที่บีบรัดหัวใจ เสียงสายฟ้าฟาดลงจากท้องฟ้า สะเก็ดไฟสว่างวาบทั่วท้องถนน แสงนั้นทำให้ดวงตาของสุนัขวาวขึ้น เป็นประกายแห่งความกล้าหาญที่ไม่เคยดับ ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง แรงสะท้อนสถานไปทั่วร่างอดีตตำรวจ เขาได้ยินเสียงร้องของสุนัขดังสะเทือนหัวใจ และร่างหนึ่งก็ล้มลงกับพื้นตรงหน้าเขา เลือดไหลกระเซ็นปะปนกับน้ำฝน พื้นถนนเปียกชุ่มกลายเป็นลานสีแดงเข้ม กลิ่นคาวเลือดแรงจนแสบจมูก อดีตตำรวจพยายามพยุงร่างขึ้นทั้งที่หมดแรง สายตาของเขาจ้องไปยังสุนัขคู่ใจ ร่างมันนอนแนบพื้น อกยังคงกระเพื่อมเล็กน้อย เสียงหายใจดังฮืดฮาดเหมือนมีดกรีดลึกเข้าในใจ เขาคลานเข้าไปหา มือที่เปื้อนเลือดลูบขนที่เปียกชื้น สุนัขเหลือบตามองเขา แววตานั้นไม่เคยหวั่นไหว ในเสี้ยววินาทีที่เขาสัมผัสความผูกพัน เสียงฝีเท้าของคนร้ายก็ดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง คราวนี้มันหัวเราะเยาะ เสียงหัวเราะก้องสะท้อนในความมืดเย็นเฉียบ สุดท้ายก็ไม่ต่างอะไรกับม้าแก่ เสียงของมันเย็นชาเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม อดีตตำรวจเม้มริมฝีปากแน่น ความโกรธแผ่ซ่านในอกแทนที่ความเจ็บปวด มือเขาควานหาปืนที่ตกอยู่ในแอ่งน้ำ ปืนเย็นเฉียบติดมือ แม้แรงจะเหลือเพียงน้อยนิด แต่ดวงตายังคงมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ เสียงลมหายใจของสุนัขค่อยๆแผ่วลง แต่หางของมันยังคงกระดิกเบาๆ เหมือนบอกให้เขาลุกขึ้นสู้ แม้ในวินาทีที่ทุกสิ่งกำลังจะดับลง คนร้ายยกปืนขึ้นเล็งซ้ำ สายฝนโปรยหนักจนแทบมองไม่ชัด แสงไฟถนนที่กระพริบส่องให้เห็นเพียงเงาดำ ความตึงเครียดกดทับเหมือนโลกหยุดหมุน อดีตตำรวจหายใจแรง หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก เลือดไหลเข้าตาทำให้ทุกอย่างพร่ามัว แต่เขายกปืนขึ้นอย่างมั่นคงที่สุดเท่าที่ทำได้ ทันใดนั้นเสียงฟ้าแลบดังสนั่น สุนัขคู่ใจพยายามเห่าเสียงสุดท้าย เป็นเสียงแผดก้องกังวานท่ามกลางสายฝน เสียงที่เหมือนสัญญาณปลุกเร้าให้เขากดไก เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วซอยแคบ กระสุนพุ่งออกไปท่ามกลางความมืด ร่างคนร้ายสะดุ้งเฮือก เลือดสาดกระเด็นเข้าผสมกับสายฝนที่ไหลไม่หยุด มันทรุดตัวลงช้าๆ เสียงปืนในมือร่วงกระแทกพื้นดังสะท้อน ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงหอบหายใจที่หนักอึ้งของอดีตตำรวจ เขาคลานไปกอดสุนัขคู่ใจแน่น มือสั่นลูบหัวมันเบาๆ ดวงตาของเขาเอ่อคลอด้วยน้ำตา ความทรงจำทั้งชีวิตไหลทะลักกลับเข้ามา เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด แต่สำหรับเขามันกลับเงียบก้อง ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงเขากับสุนัขตัวนี้ ในวินาทีที่ความเป็นและความตายห่างกันเพียงลมหายใจเดียว เขากอดสุนัขไว้แน่น หัวใจสั่นไหวจนแทบแตกออก น้ำตาผสมกับสายฝนไหลพรั่งพรูไม่หยุด เสียงสะอื้นถูกกลืนไปกับเสียงฟ้าที่คำราม สุนัขกระพริบตาช้าๆ แววตายังจับจ้องที่เจ้านาย หายใจถี่และสั้นลงทุกที แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความศรัทธาที่ไม่เคยเปลี่ยน อยู่กับฉันอีกนิดเดียว เสียงแผ่วเบาของอดีตตำรวจหลุดออกมา มือของเขาสั่นระริกกดแผลที่เลือดไหลไม่หยุด หวังเพียงยืดเวลาออกไปอีกเสี้ยววินาที เลือดสีเข้มไหลนองพื้นถนน กลิ่นคาวชื้นอบอวลปกคลุมไปทั่ว แสงไฟจากเสาไฟริมถนนกระพริบวูบไหว เงาร่างของทั้งสองทอดยาวบนผิวถนนเปียกฝน อดีตตำรวจพยายามมองไปรอบๆ แต่ดวงตาเริ่มพร่ามัว เสียงทุกอย่างค่อยๆเบาลง ราวกับโลกกำลังจางหายไปต่อหน้า เขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นแทรกซึมเข้ากระดูก แรงในร่างกายค่อยๆหายไป ลมหายใจแต่ละครั้งเหมือนถูกดึงออกจากอก ทุกวินาทีคือการต่อสู้กับความว่างเปล่า สุนัขกระดิกหางช้าๆ แม้แทบไม่มีแรงขยับ เสียงครางเบาๆดังก้องในอก เป็นเสียงที่บอกถึงความรักและความภักดีไม่เสื่อมคลาย อดีตตำรวจยกมือเปื้อนเลือดลูบหัวมัน สัมผัสอุ่นสุดท้ายที่เขามีให้ ภาพความทรงจำย้อนกลับมาอีกครั้ง วันที่เขาพบมันครั้งแรกในศูนย์ฝึกเล็กๆ ภาพที่มันวิ่งเข้ามาในอ้อมแขน ภาพการฝึกเคียงข้างกลางแดดแรง ภาพการออกปฏิบัติการด้วยกันนับครั้งไม่ถ้วน ทุกภาพผุดขึ้นมาซ้อนทับกับความจริงอันโหดร้ายตรงหน้า เสียงไซเรนจากที่ไกลแว่วมา เหมือนแสงแห่งความหวังเลือนรางในความมืด เขาพยายามตะโกนแต่เสียงแหบแห้งขาดหาย เพียงลมที่ลอดออกมาจากลำคอ แสงไฟสีแดงน้ำเงินกระพริบลางๆที่ปลายถนน แต่ดวงตาของเขากำลังจะปิดลง เปลือกตาหนักอึ้งเหมือนถูกกดทับด้วยหินใหญ่ หัวใจเต้นแรงสลับกับเต้นช้าเหมือนจะหยุดลง เขาเฝ้าภาวนาในใจ ขอเพียงมันรอด ขอเพียงมันมีชีวิตอยู่ต่อไป คำภาวนาก้องสะท้อนในห้วงสติสุดท้าย น้ำตาไหลไม่หยุดราวกับไม่เคยหยุดมาก่อนในชีวิต มือที่กอดสุนัขค่อยๆอ่อนแรง แต่เขายังฝืนกอดไม่ปล่อย ทั้งคู่ซบกันกลางถนนที่เปียกชื้น ท่ามกลางสายฝนที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลย แสงไฟจากรถฉุกเฉินค่อยๆสว่างขึ้น เสียงไซเรนแหวกอากาศดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงยางบดกับน้ำบนถนนดังแฉะๆ หยดฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด ประตูรถพยาบาลถูกผลักเปิดอย่างเร่งรีบ เสียงตะโกนของเจ้าหน้าที่ก้องสะท้อน มีคนเจ็บ เตรียมอุปกรณ์เร็ว ฝีเท้าหนักหน่วงกระแทกลงบนพื้นถนน อดีตตำรวจหันหน้าช้าๆ ดวงตาพร่ามัวมองแสงไฟสลับสีแดงน้ำเงินที่กระพริบ ทุกสิ่งเหมือนหมุนวนรอบตัว ร่างกายสั่นสะท้านราวกับจะหลุดออกเป็นชิ้นๆ มือที่กอดสุนัขยังไม่ปล่อย แม้จะหมดแรงจนแทบขยับไม่ได้ เสียงหอบหายใจของมันเบาลงทุกที แต่สายตายังไม่ละไปจากเขา เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาคุกเข่าลงข้างๆ เสียงถามดังรัว เขายังมีสติไหม สุนัขละ รีบตรวจชีพจร เสียงเครื่องมือแพทย์กระทบกันดังกรุ้งกริ้ง ไฟฉายส่องลงมาที่ใบหน้า แสงสว่างแสบตาจนเขาต้องหรี่ตา เสียงเจ้าหน้าที่รายงาน ชีพจรอ่อนมาก ความดันตกแล้ว เสียงคำสั่งสับสนวุ่นวายดังอยู่รอบตัว แต่สำหรับเขาทุกเสียงเหมือนถูกกลบด้วยสายฝน มีเพียงเสียงหัวใจของสุนัขที่เต้นอ่อนแรงข้างกาย เป็นเสียงที่เขายึดเหนี่ยวอยู่กับชีวิต เขาพยายามยกมือเปื้อนเลือดชี้ไปที่มัน ปากขยับช้าๆแต่ไร้เสียง น้ำตาไหลอาบแก้มเป็นทางยาว ความสิ้นหวังแผดเผาในอกจนแทบแตกสลาย เจ้าหน้าที่อีกคนรีบอุ้มสุนัขขึ้น เสียงมันครางเบาๆดังสะท้อนในอกเขา เล็บมันเกี่ยวเสื้อเขาไว้แน่น ราวกับไม่อยากจากไปไหน สายตาทั้งคู่ยังคงมองกัน ดวงตาของสุนัขเต็มไปด้วยประกายอบอุ่น แม้ร่างกายจะอ่อนแรงจนแทบสิ้นใจ แต่ความผูกพันนั้นชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใด อดีตตำรวจพยายามฝืนยกตัว เสียงเจ็บปวดทะลุออกมาจากลำคอ เลือดพุ่งขึ้นในอกจนไอออกมาเป็นสีแดง แต่เขายังไม่ยอมละสายตาจากมัน เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนอีกครั้ง รีบพาไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้ สองชีวิตนี้ต้องไม่เสียไป แขนแกร่งจับร่างเขาและยกขึ้นอย่างระมัดระวัง สายน้ำฝนสาดกระหน่ำราวกับจะล้างเลือดออกไป เขาถูกวางบนเปลสนาม สุนัขถูกวางใกล้ๆกัน สายตาทั้งสองยังคงเชื่อมโยง แม้โลกจะพร่ามัวและเลือนหายไปทีละน้อย เสียงประตูรถพยาบาลปิดดังปัง เสียงเครื่องยนต์คำรามฝ่าเสียงฝน แสงไฟวาบสาดไปทั่วถนนร้าง ในความมืดที่หนาวเหน็บมีเพียงเสียงไซเรนที่ยังดังไม่หยุด เสียงล้อรถพยาบาลบดไปตามถนนที่เปียกชื้น หยดฝนสาดกระทบหลังคาโลหะดังรัวไม่ขาด กลิ่นยาฆ่าเชื้อปะปนกับกลิ่นคาวเลือดอบอวลภายใน เสียงเครื่องมือแพทย์สั่นไหวไปตามแรงสะเทือนของถนน เจ้าหน้าที่เร่งมือทำงานแข่งกับเวลา ชีพจรอ่อนมากรีบให้ออกซิเจน เสียงหน้ากากถูกกดแนบลงกับใบหน้าอดีตตำรวจ ลมหายใจเย็นเฉียบพุ่งเข้าในปอดแทบไม่ทันใจ เขาลืมตาขึ้นเล็กน้อย ภาพเบื้องหน้าพร่ามัวเป็นเส้นแสงกระจัดกระจาย เพียงเงารางๆของเจ้าหน้าที่ที่ก้มหน้าก้มตา และเสียงเครื่องกระพริบวัดชีพจรดังติดๆไม่สม่ำเสมอ ด้านข้างไม่ไกล สุนัขคู่ใจถูกวางบนผ้าขาวสะอาดที่เปียกชื้นจากเลือด มันหอบหายใจแรงแต่ยังพยายามขยับหัวหันมามองเขา หางขยับอ่อนแรงราวกับส่งสัญญาณสุดท้าย อดทนไว้นะเพื่อน เขาพึมพำเสียงแผ่วในลำคอ น้ำตาเอ่อคลออีกครั้งเมื่อเห็นดวงตาของมัน ประกายภักดียังคงชัดเจนแม้ความตายจะใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่อีกคนตะโกนขึ้น ความดันตก หัวใจจะหยุดแล้ว เสียงเครื่องช็อคไฟฟ้าถูกดึงออกมา กลิ่นไหม้จากขั้วไฟจางๆลอยขึ้นในอากาศ แผ่นแปะถูกกดลงบนนอกที่เต็มไปด้วยเลือด หนึ่ง สองช็อค แรงไฟฟ้าสั่นสะเทือนไปทั่วร่างเขา หัวใจบีบรัดเหมือนถูกดึงกระชากออกมาจากอก เขาสะดุ้งเฮือกดวงตาเบิกกว้าง ภาพไฟวาบขาวสว่างทั่วทั้งสายตา เสียงของโลกภายนอกหายวับ เหลือเพียงความว่างเปล่าที่โอบล้อม ทันใดนั้นภาพความทรงจำไหลย้อนกลับมาอีกครั้ง เสียงเห่าของสุนัขในวันแรกที่ฝึก เสียงก้าวเท้าก้องไปตามลานฝึกกว้าง เสียงหัวเราะสั้นๆของเขาในวันที่ภารกิจสำเร็จ ภาพใบหน้าของสหายตำรวจคนเก่าผุดขึ้นมา ภาพเหตุการณ์นับครั้งไม่ถ้วนที่มีสุนัขอยู่เคียงข้าง ทุกภาพเหมือนฟิล์มหนังฉายซ้อนเร็วเกินกว่าจะจับทัน หัวใจสั่นไหวเหมือนจะหลุดออกจากร่าง เสียงเรียกชื่อดังขึ้นเบาๆ ราวกับมาจากอีกโลกหนึ่ง เขาพยายามหันหน้า และเห็นสุนัขยังคงจ้องมาที่เขาด้วยแววตาไม่เปลี่ยน ริมฝีปากเขาขยับ แต่เสียงเลือนหายไปในลมหายใจ คำที่อยากบอกกลับติดค้างในอก โลกค่อยๆจางหายรอบตัวเหลือเพียงความเงียบก้องในหู เสียงเครื่องวัดชีพจรดังยาวต่อเนื่อง ติด เสียงเครื่องวัดชีพจรดังขึ้นอีกครั้ง ติดติดติด เสียงนั้นสร้างความหวังให้ทุกคนในรถ เจ้าหน้าที่มองหน้ากันก่อนถอนหายใจยาว อดีตตำรวจค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาพร่ามัวเต็มไปด้วยหยดน้ำตา เขาหันไปมองข้างกาย สุนัขคู่ใจยังคงหายใจอ่อนแรงแต่ยังมีชีวิต มือที่สั่นระริกเอื้อมไปแตะหัวมัน ปลายนิ้วลูบขนที่ชื้นจากน้ำฝนและเลือด สุนัขหันมามองด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยแววอบอุ่น หางขยับเพียงเล็กน้อยแต่ชัดเจนว่ามันยังคงสู้ เรายังอยู่ด้วยกัน เสียงแผ่วของเขาเกื้อนเอ่ยช้าๆ คำพูดนั้นเป็นเหมือนสัญญาที่ผูกพันระหว่างหัวใจ เจ้าหน้าที่เงียบลงชั่วขณะราวกับสัมผัสได้ถึงสายใยนั้น รถพยาบาลพุ่งฝ่าความมืดไปข้างหน้า เสียงไซเรนก้องสะท้อนระหว่างตึกสูง ฝนยังคงตกแต่แสงไฟเมืองค่อยๆสว่างขึ้นตรงขอบฟ้า เป็นสัญญาณว่ารุ่งเช้ากำลังมาเยือน ในความเจ็บปวดและความสูญเสียที่เกือบพรากทุกสิ่ง อดีตตำรวจยังคงมีลมหายใจ สุนัขคู่ใจก็ยังไม่ยอมปล่อยมือจากเขา สองชีวิตที่ผ่านพ้นคืนมรณะยังคงอยู่เคียงข้างกัน และแม้หนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยรอยแผล แต่ความผูกพันและความรักที่ไม่เคยสลาย จะเป็นพลังให้ทั้งคู่ก้าวต่อไป ในโลกที่เปียกฝนแต่เต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง